You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับคุณทันครับ
ครับสวัสดีครับพี่วาสวัสดีครับพี่เปรมก็สำหรับตัว
ครับสวัสดีครับ
กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ paper นี้เราเป็น preview นะครับแล้วก็อัปเดตตัว Outlook ด้วย โดย ถ้าเราดูเนี่ยตั้งแต่ต้นปี performance ของ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เราจะเห็นว่าเฮ้ยความจริงมันดีที่สุดในเซ็ตเลยนะเพราะว่าบวกขึ้นมา 7% นะครับในขณะที่เซ็ตเนี่ยติดลบไป 5.5 นะครับแต่ว่าถ้าดูรายตัวเนี่ยตัวที่ดีๆก็คือตัว
อืม
Delta นะครับในขณะที่ตัวอื่นอย่าง KC HANA เนี่ยติดลบไป 3% นะครับและ SVI บวกมาประมาณสัก 4% นะครับQ1 เราจะเห็นว่า Guidance ของแต่ละบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่จะออกมาแบบ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับคือ Top Line มองประมาณว่าเฮ้ยน่าจะ flat หรืออาจจะลดลง Q on Q นะครับดูไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ในขณะที่ Margin เนี่ยไกด์เป็นติดลบ Q on Q ทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นพอจะตีความได้ละว่า Q1 เนี่ยงบไม่น่าจะดีนะครับแล้วก็ Preview ที่เราทำ ถ้ารวมกำไรทั้ง sector นะครับ Q นี้เรามองไว้ที่ประมาณ 5,200 ล้านนะครับจะบวกมา 50% year on year แต่ว่า Q on Q ลดลงไปประมาณสัก 16% นะครับแล้วก็ถ้าดูแต่ละตัวเนี่ยก็คือลบ Q on Q ทุกตัวจะมี KCE ตัวเดียวที่ลบทั้ง year on year และ Q on Q นะครับ ภาพใหญ่ตอนนี้ยังค่อนข้างจะ weak นะครับถ้าเราดูยอดขายชิปทั่วโลกเนี่ยจะเห็นว่า เฮ้ยตอนนี้มันติดลบไปประมาณสัก21% ละ นะครับ ในขณะที่ Industry ตอนนี้มองทั้งปี หดตัวประมาณสัก 5-10% นะครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าส่วนใหญ่แล้วใน Industry เนี่ยมองว่า Second Half จะฟื้นนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าตอนนี้มีอะไรที่น่า concern บ้างเรื่องแรกก็คือ ก็เรื่องeconomy นะครับ recession นู่นนี่นั่นนะครับ2ก็คือเรื่อง inventory ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยเฉพาะตัวของกลุ่มนะครับเราจะเห็นว่าสต็อกของชิปที่ บริษัท chip maker ใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างจะล้นนะครับอยู่ในระดับ record high เลย นะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีข่าวบวกเข้ามามากขึ้นนะครับอย่างแบบ บริษัท Micron ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเริ่มเห็น inventory ลูกค้าเริ่มลดละในขณะที่ Samsung ที่เพิ่งประกาศงบออกมาแบบเน่าๆเนี่ยเริ่มออกมาบอกแล้วว่าจะ cut production ลงนะครับ เพราะฉะนั้นดูตอนนี้โอเคตอนนี้มันยังไม่ดีหรอกแต่ว่า Q2 เป็นไปได้ว่าน่าจะ bottom นะครับในแง่ของตัวยอดขายชิปนะครับแล้วก็ second half เนี่ยมองว่าจะฟื้น ส่วน long term เราก็ยังมองบวกอยู่ดีนะครับโดยไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งใน ฐานการผลิตที่ จะได้ประโยชน์จากการที่พวกบริษัทอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพยายามจะออกมาจากจีนนะครับเพราะว่าเรื่องปัญหาเรื่องแบบ trade war นู่นนี่นั่นนะครับ เรามาดูเรื่องราคาหุ้นกันมั่งนะครับจะเห็นว่า ของไทยกับของต่างประเทศเนี่ยความจริงมันมีความสัมพันธ์สอดคล้องกันนะครับโดย ยอดขายของอิเล็กทรอนิกส์ไทยเนี่ยจะตามหลังยอดขายอิเล็กทรอนิกส์โลกประมาณสัก 6 เดือนนะครับซึ่งถ้าจำได้ใน
อืม
quarter ก่อนๆเนี่ยเราเคยบอกว่าเอ้ยมันมีความเสี่ยงดูใน figure ที่ 13 นะครับเลื่อนลงไปที่ figure 13 ครับผม จะเห็นว่า ตรงเส้นสีเขียวกับเส้นสีเหลือง เนี่ยครับเส้นสีเขียวกับเส้นสีเหลืองเนี่ยมันไปคนละทางกันนะครับแล้วเราตอนนั้นเราบอกว่าเฮ้ยมันดูมีความเสี่ยงที่เส้นสีเขียวมันจะตามลงไปนะครับเพราะว่าถ้าดูจากประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า Q1 เนี่ย มันก็จะลงไปตามไอ้เส้นสีเหลืองก็คือสุดท้ายก็คือตาม global แหละนะครับ
อืม
แล้วก็มาดูที่ figure 15นะครับ14 15เราจะเห็นว่าในแง่ของราคาหุ้นจริงๆเนี่ยเราใช้ตัว Semiconductor Index ของ ตลาดเมืองนอกนะครับจะเห็นว่า ปกติแล้วมันจะ bottom ก่อนที่ตัวยอดขายจะ bottom ประมาณสัก 6 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า
อืม
ยอดขายจะ bottom ช่วง Q2 เนี่ย ราคาหุ้นมัน bottom ไปตั้งแต่ Q4 แล้วซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดัชนีตัว SOX Index เนี่ย bottom ในช่วงเดือน October ปีที่แล้วนะครับและตอนนี้ rebound ขึ้นมาประมาณ 43% แล้ว แต่ว่า สิ่งที่เรากำลังจะบอกตรงนี้ก็คือใน figure ที่ 15 นะครับว่ารอบนี้ดูมีความเสี่ยงในแง่ของ valuation นะครับสาเหตุเพราะว่าถ้าเราเทียบตัว forward PE นะครับก็คือ PE ของตลาดของ SOX Index เนี่ย เทียบกับตัว 10 year real yield นะครับจะเห็นว่าทุกรอบที่ตัว real yield เนี่ยมีการกลับขาไม่ว่าจะจากติดลบขึ้นมาเป็นบวกหรือว่าจากบวกเยอะๆแล้วเริ่มปรับตัวลดลงเนี่ยตัว PE เนี่ยจะมีการกลับขา นะครับเช่น อย่างรอบตอนปี 2019 ที่ตอนนั้นตลาดลงเนี่ย ตัว real yield ลงจาก 1% ลงไปติดลบนะครับแล้วเราก็เห็นตัว PE ของตลาดที่เริ่มฟื้นตัวนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สำหรับรอบนี้นะครับ Real Yield ยังไม่ลงแต่เฮ้ย PE ขึ้นมานำก่อนแล้วนะครับกลับมาเกือบเท่าระดับแบบตอนปี 2020-2021 แล้วซึ่งตรงนี้มันหมายความว่าตลาดได้สะท้อน ความคาดหวังว่า Industry มันจะฟื้นเข้าไปในราคาหุ้นค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ที่ผมจะบอกก็คือว่า คือก็ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นหรือจะลงหรอกแต่แค่บอกว่าไอ้ เดี๋ยวมันจะมีเงินเฟ้อประกาศนะครับประเด็นคือถ้ามันออกมา miss เนี่ย เป็นไปได้ว่าอาจจะมี correction นะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมัน ตอบรับไปในเชิงบวกไปแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติออกมาแบบดีก็โอเคนะครับ แล้วกลับมาที่ของไทยว่า ตอนนี้เป็นยังไงนะครับเราคิดว่า คือมันก็ยังอยู่ใน down cycle อยู่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มเห็นปัจจัยบวกเริ่มมากขึ้นแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ใช่จังหวะขายแล้วผมว่าเป็นจังหวะแบบรอซื้อมากกว่าแต่ประเด็นคือจะซื้อตอนไหนนะครับ ในระยะสั้นงบ Q1 ยังไงก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ตัวที่จะประกาศตัวแรกก็คือ Delta นะครับวันที่26เดือนนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้า Delta ออกมางบไม่ดีเนี่ยมันจะ set mood and tone ของตลาดให้จากที่ตอนนี้ดูเหมือนแบบ ติดบวกนิดนึง จะกลายเป็นอาจจะติดลบนิดนึงนะครับแล้วหุ้นจะเทรดยากขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนงบตัวอื่นแบบ KC HANA SVI จะประกาศช่วง สัปดาห์ที่2ถึงสัปดาห์ที่3ของเดือนหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าช่วงในการซื้อเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงหลังงบ Q1 นะครับเพราะงบ Q1 น่าจะ bottom แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าสมมุติพวกเรื่อง ตัวเลขเงินเฟ้อหรืออะไรออกมาดีกว่าที่คาดเนี่ยตลาดก็จะแบบเฮ้ยงั้นมองข้ามงบ Q1 ไปเลยไปเทรดงบ Q2 เลย หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะออกเป็น base case ก็คือราคาหุ้นอาจจะไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้น มุมมองผมคือมองเหมือนเดิมคือซื้อหลังงบ Q1 ถ้าราคาหุ้นลงก็กัดฟันซื้อนะครับเราก็จะได้ของถูกถ้าราคาหุ้นไม่ลงผมว่าไม่ลงละนะครับเพราะว่า Q1 น่าจะ bottom ครับคร่าวๆประมาณนี้ส่วน
อืม
Top Pick เราเป็น HANA กับ SVI เหมือนเดิมนะครับส่วนถามว่า
ครับ
KCE เนี่ยจะซื้อเมื่อไหร่ ก็หลังงบ Q1 เหมือนกันนะครับตอนนี้เริ่มเห็น upside มากขึ้นจากเรื่องของพวก ราคา raw mat ที่ปรับตัวลดลงแล้วก็พวกค่าไฟ ที่ รอบล่าสุดที่ประกาศออกมาก็ ถือว่าต่ำกว่าที่เราคาดแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็น upside ต่อ earning ได้ครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ครับ โอเคชัดเจนมากครับขอบคุณคุณทันมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากันที่กราฟเทคนิคครับพี่เปรมครับตัวเดลต้าที่เป็นตัวดัชนีชี้นำตลาดหุ้นไทยเองก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทุกๆการเคลื่อนไหวของหุ้นเดลต้า10
นะ
บาทเนี่ยจากราคาปัจจุบันก็มีผลต่อ SET Index ประมาณสัก1จุดนะครับรวมถึงตัวหุ้นฮาน่า2ตัวแล้วกันครับพี่เปรมครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็น่าจะพอไล่คร่าวๆได้ทันอยู่นะครับก็ยังคิดว่าเอาตัวภาพของเดลต้าก่อนนะครับก็อย่างที่ทุกคนบอกอะมันเป็นตัวที่ทำให้ ทั้ง Index นะ SET 50 SET แล้วก็ตัวของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยภาพมันเบ้ไปคำว่าเบ้ไปคือเดลต้ามันเดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนขึ้นไปเหนือ 1,000 จุด1,000 บาทเลย high สุด 1154 ก่อนที่จะเริ่มมีการถอยหรือย่อตัวลงมา correction เยอะๆก็น่าจะจากการติด cash balance นะครับแล้วก็ตอนที่ถอยลงมาตอนนี้ถ้าพูดกันเรื่องของ trending ก็เริ่มหลุดเทรนนะคำว่าหลุดเทรนก็คือเริ่มหลุดเส้นสีแดงลงมาจุดที่ยังดูตัวของเดลต้าพยายามใช้คำว่าไงดีตั้งหลักอยู่ก็ลงมาแถวฐานเก่าครับ878แถวๆนั้นก็ลงมาแถวๆ870ก็พยายาม rebound กลับขึ้นมางั้นสัญญาณในตัวของเดลต้าเนี่ยภาพทางเทคนิคดูตามค่อนข้างจะยากนะถ้าในไอเดียถ้าไม่มีของอยู่นี่ผมไม่อยากแนะนำให้เข้าไป trading กับเขาสักเท่าไหร่แต่ถ้าจะเล่นก็อาจจะใช้ low ระยะสั้นเป็นแนวเขาเรียกว่า cut loss แล้วกันถ้ามองบวกว่าจะมีลุ้น rebound กลับขึ้นไปหาใกล้ๆ high เดิมหรือเหนือพันได้ใหม่ก็ซื้อเก็งกำไรถ้าเป็นในลักษณะนั้นก็การหลุด low 868 ใช้เป็นแนว cut ไปก็สัญญาณภาพดูไม่ค่อยดีนะครับและเทรนใหญ่อย่างที่เห็นว่าการฟื้นตัวจาก600 บาทขึ้นมา 1,100 เนี่ยตรงนี้น่าจะเริ่มเป็นครั้งแรกนะที่เริ่มเห็นเส้นค่าเฉลี่ยมันตัดเป็น death cross ให้เห็นพร้อมกับ MACD ที่ลงมาติดโซนลบนะไอเดียผมมองดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในขณะที่เพื่อนร่วมกลุ่มคนอื่นก็อยู่ในโซนต่ำนะครับแต่ตัว index ของอิเล็กทรอนิกส์ก็ขึ้นมาก็เริ่มจาก KCE ที่ว่าก็ downside ดู soft ลงนะเริ่มถอยลงมาฐานหลังสุด low เริ่มขยับยกขึ้นละงั้นแนวในกรอบในตอนนี้ก็คงมองฐานเดิม 41บาท75จนถึงสัก 42บาท50อาจจะมองเป็นจุดเข้าพอเข้ารับได้นะครับแล้วถ้าอิงตามที่น้องทันพูดรอเรื่องของ result ออกมาผิดหวังมีการย่อหรือถอยลงมาเนี่ยอาจจะใช้เป็นแนวเข้ารับเพิ่มได้แล้วก็ส่วนโซนแนวต้านถ้าภาพจะเป็นเชิงบวกเดินหน้าขึ้นแรงๆขึ้นไปเลยก็คือ47บาทผ่านได้ถึงจะเป็นโอกาสในการปรับตัวขึ้นในตัวของ KCE นะครับมาที่ HANA จะได้ครบทั้ง sector นะครับก็ตัวของ HANA ก็คล้ายกันนะครับลงมาและ low เริ่มยกสูงขึ้นทำท่าเหมือนกับ downside เริ่มดูจำกัดอยู่ก็กรอบแนวรับโซนต่ำอยู่สัก47จนถึง47บาท50แถวนั้นนะครับแล้วก็ตัว high ระยะสั้น 52.75 ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ภาพการกลับตัวน่าจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับแนวดังกล่าวก็ใกล้เคียงกับตัวเส้นกดตรงนี้แล้วกันงั้นถ้าเกิดขยับผ่านขึ้นไปโอกาสในการฟื้นตัวน่าจะเริ่มชัดขึ้นแต่ถ้ายังก็รอจังหวะก่อนแล้วกันครับผมในความเห็นส่วนตัวก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสถอยลงไปใกล้ๆโซนแนวรับก่อนนะครับส่วนตัวสุดท้ายอันนี้ดูภาพต่างจากคนอื่นนะครับก็คือ SVI เป็นการขยับอยู่ในโซนเรียกว่าบนเส้น5วันได้อยู่ติดแนวต้านระยะสั้น 10.2 แล้วกันใครชอบรักในการเก็งกำไรผมว่าเลนแถวนี้พอเขาซื้อเก็งกำไรได้นะครับ10บาทบวกลบใช้เป็นแนว swing trade ซื้อเก็งกำไรลุ้นผ่าน 10.2 เอาเป้าสัก 10% ก็คือ 11 บาทแถวนั้นนะครับในกรณีที่ยืนไม่อยู่ผิดทางก็ cut loss ถ้าต่ำกว่า 9.7 ลงมานะครับก็เป็นภาพรวมของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง 4 ตัวแล้วกันนะครับเดลต้ามันดูเบ้ไปหน่อยโซนที่เหลือ KCE HANA ตั้งฐานอยู่ในโซนต่ำ downside น่าจะเริ่มจำกัดฟื้นตัวชัดๆอยากให้ break high ก่อนนะถ้าดูยึดตามคำแนะนำของน้องทันก็รอจังหวะนิดนึงแล้วกันเผื่อมีจังหวะย่อตัวลงมาก็ใช้เป็นแนวเข้ารับได้นะครับผมคิดว่า downside น่าจะเริ่ม limit ส่วนตัวของ SVI ก็ลุ้น trading 10 บาทบวกลบผ่าน 10 บาทเพื่อลุ้นผ่าน 10 บาท 20 ลุ้นสัก 11 บาทเป็นเป้าถัดไปก็มีประมาณนี้ครับคุณวาครับ
โอเคครับ